วันนี้ขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภาพวาด เมื่อมาหัวหิน คุณจะสังเกตเห็นภาพวาด แบบนี้อยู่ทั่วไป ความพิเศษของภาพ จะมี ลักษณะเป็นรูปดวงตา มีแขนขาเป็นลักษณะของสัตว์ ประเภทต่างๆ มีความหลากหลาย และมีความสามารถพิเศษ คนวาดขึ้นไปวาดบนที่สูง เขามีความพยายาม มีความหลากหลาย ตามกำแพง เมื่อเราเห็นภาพ รูปดวงตานี้ เราจะรู้ว่า ดวงตาได้มาเยือนที่นี่แล้ว บางครั้งดวงตาก็เป็นมนุษย์ เป็นนก เป็นแมวกลายพันธุ์ เป็นลิงปีนต้นไม้ ภาพวาดพยายามจะสื่อเรื่องราว และมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นความงดงาม เป็นความหลากหลาย อดสงสัยไม่ได้เลยจริงๆ ว่าคนที่วาดรูปเหล่านี้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และเหตุผลอะไร ที่ทำให้เขามีความคิด ที่ จะเดินวาดรูปไปทั่วเมืองหัวหินเช่นนี้ ภาพที่เขาวาด ดูเป็นอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความไม่เหมือนใคร และสิ่งแสดงให้เห็นชัดถึงตัวตนของเขาก็คือ ใบหน้าที่เป็นรูป ของดวงตา อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขา มีความคิดที่จะทำแบบนี้ เขามีใจส่งต่อให้กับผู้คนทั่วไป มากมายเหมือนกับในภาพวาดของเขาหรือไม่ นี่เป็นอีกภาพวาดผลงานชิ้นหนึ่ง ที่สวยงามมาก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้วาดภาพบนผนังนี้ ภาพวาดจึงถูกสีทาทับไป มันรู้สึกน่าเศร้าใจนะคะ ที่ผลงานสวยๆแบบนี้ ไม่สามารถเผยแพร่สู่สายตาให้คนได้ชื่นชมได้ น่าเศร้าใจด้วยนะคะ ที่คนไม่สามารถวาดภาพบนกำแพงนี้ได้ อย่างเสร็จสมบูรณ์ดวงตาในรูปแบบไดโนเสาร์ เหมือนจะอยู่มาหลายปีแล้ว หญ้าขึ้นรกร้างเลยดวงตาเล่นดนตรี ดวงตาปล่อยสัตว์ ดวงตากำลังมีความรัก และดูเหมือนความรักก็กำลังโบยบิน ดวงตากำลังซ่อมก๊อกน้ำ นี้จะสื่อถึงอะไรก็ไม่ทราบ เริ่มอยากรู้แล้วสิคะว่า เหตุผลอะไรเขาถึง มาวาดภาพตามกำแพง แล้วก็ อวดผลงานของเขา ไปทุกที่ เขามีความสุขที่ทำ เขาคิดอะไร ขณะที่เขา วาดภาพพวกนี้ ภาพวาดที่เห็น จะรู้ว่าบุคคลคนนี้ เขาได้มาเยือน ถึงที่นี่แล้ว วันนี้ขอจบเรื่องราวภาพวาดของดวงตาเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้ว จะพยายาม ไขความลับและปริศนาให้ได้ว่า ดวงตาใช้วิธีไหนวาดภาพและเขา วาดวาดขึ้นมาตอนไหน สวัสดีค่ะ